สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ ที่สี่นะครับ เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ ว่างเว้นจากงาน พระราชทานเพลิงศพคุณตา ดอกเตอร์หอมคลายานนท์หนึ่งวันนะครับ ทีมลูกหลานก็ได้มา เยี่ยมมาโอกาสมา Farm กล้วยไม้ B&B ครับ ที่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ ก็มาดู Farm กล้วยไม้นะครับ ที่ส่งออกไปทั่วประเทศไทย นะครับก็ดูเออ มีแนวคิดว่าเอากลับไปทำที่สวนเราก็น่าจะได้เนาะ ก็มี หลักการก็ไม่มีอะไรก็มีเสานะครับคอนกรีตน่าจะหล่อสำเร็จรูปเนาะ ความสูงก็น่าจะประมาณสัก ห้าถึงหก เมตร เนาะ เดี๋ยวไป confirm กับ Google หรือ เอ ไอ ดูอีกทีหนึ่งเนาะ มีการเดินเสาไฟเนาะแล้วก็มีกลางสแลน กลางสแลน เป็นแบบ overlap มีเหลื่อมกันนิดหนึ่งเนาะก็คือ ขึงสายระหว่างหัวเสาสองสายห่างกันได้ประมาณสัก แปดนิ้วเนาะ เออแล้วก็ให้มันเนี้ย ให้สแลนมัน overlap กันมีช่องอากาศระบายใช่ไหม ความกว้างของสแลนก็ประมาณน่าจะประมาณสัก อืมไม่น่าเกินสองเมตรอะ เมตรแปดสิบ มีช่องอากาศให้มัน overlap กันแบบเนี้ยเนาะแล้วก็ สำคัญต้องมีไฟด้วยเนาะมีไฟมีน้ำพ่น อันนี้มีมีกลางหลอดไฟด้วยนะหลอดไฟน่าจะฉายกลางคืนอ่ะ ให้มันอืมอาจจะทำอะไรสักอย่างกระตุ้นการเจริญเติบโตของกล้วยไม้ได้ออกดอกหรือยังไง เนาะเออเราก็ดู ความกว้างหลอดไฟที่แขวนน่าจะประมาณสัก อืม เออกี่เมตรไม่รู้เดี๋ยวลองกะเอาโอเค ไม่เป็นไรแล้วข้างล่างก็จะมีเลี้ยง น่าจะเป็นมอสนะให้เกิดความชุ่มชื้นใช่ไหม มอสแล้วก็มี พวกสายพ่นน้ำเนาะเออ พ่นน้ำก็น่าจะพ่นเป็นเวลานะครับนี่บรรยากาศทั่วไปของฟาร์มก็จะเป็นแบบนี้นะ อืมก็ยาวอู้ยาวเยอะยาวลึกเลยเนาะเนี่ย ยาวลึกมากเลยเอาทางยาวเนาะ ทางยาวโอ้โหลึกมากเลย โอเคครับเป็นคอนเซปต์ สำหรับ อาอาจจะเกษียณเนาะอาจจะทำเล่นๆเกษียณสัก ซุ้มหนึ่งสักเพิงหนึ่งเนาะเอาเหมือนกับ รวมมิตรกล้วยไม้ลองเลี้ยงดูเนาะ ตายก็ไม่เป็นไร <laughs> เรียนรู้นะครับเอาความสุขในช่วงวัยเกษียณครับ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะได้ขนกลับไปอุบลราชธานี เยอะเหมือนกันนะเอารถมาเองนะครับน่าจะคุ้มค่าในการกลับนะครับ โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านที่ เตรียมตัววัยเกษียณอย่างสุข นะครับตามอัตภาพนะครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ